ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
พอใจยัง
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับผม
แกไม่รู้เหรอว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้จ้ะ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
เองแพ้แล้วค่ะ
ไอ้สารเลว
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ดีนั่นแล้วก็
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออ ก้อยหนุ่มขอโทษนะ
ก็ นะ
ก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะ
ต่อไป
หนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
อือฮึ
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชั่วอย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิไป
เออไปก็ได้ครับผม
ไป ออกไป
อืม อืม เมื่อวานเลิก
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องพริกกับเกลือวันนี้เสนอชมเป็นตอนจบและติดตามชมทางเสือผ่านโดยจะออกอากาศต่อเนื่องทุกวันเสนอชมเป็นตอนแรกในวันศุกร์หน้าเป็นต้นไปครับ
อ๋อ ใหม่ๆ
ปิดท้ายศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะนัตโทธัมมังนะปัสสติเมื่อโลภจะมองไม่เห็นธรรม
ยังไง
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปกันที่รัสเซียครับไปดูการจัดขบวนพาเหรดของ Father Frost หรือว่าซันตาคลอสในเทพนิยายของชาวรัสเซียซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงก่อนเข้าสู่การเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่แบบนี้นะครับลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จบ แสนรักเป็นรายการต่อไปนะคะ
สงบหนักแน่นเป็นเครื่องผ่อนปรนระงับความรุนแรงความขัดแย้ง
ขอให้ระงับที่ดีงาม
ความไม่เข้าใจในกันและกันได้ทุกกรณี
ขอให้เป็นวันที่ดี
ความเจริญของประเทศความสงบหนักแน่นในจิตใจนั้นทำให้เกิดความยั้งคิด พิจารณาตามเหตุตามผล จึงช่วยให้สามารถขบคิดวินิจฉัย เรื่องราวปัญหาและกระทำได้ถูกต้อง พอเหมาะพอดีมีประสิทธิผล พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร